แค่จ่ายค่าหุ้นหรือนิติกรรมอำพรางก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับเรื่องของนะครับที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารได้มีการยื่นนะครับแสดงบัญชีทรัพย์สินนะครับก่อนที่เข้าเป็นนายกรัฐมนตรีก็มีคำถามนะครับต่างๆครับมีข้อสงสัยนะครับต่างๆว่าที่มาของทรัพย์สินเนี่ยเป็นที่มาอย่างไงมีการเสียภาษีถูกต้องหรือเปล่าและก็มีเรื่องราวต่างๆเรื่องของการที่ว่าเอ๊ะมีการจ่ายค่าหุ้นเนี่ยเป็นการจ่ายค่าหุ้นจริงๆหรือเป็นนิติกรรมอำพรางนะที่เอาไว้นะครับหลบเลี่ยงเรื่องของภาษีหรือเปล่าหลบเลี่ยงเรื่องอะไรหรือเปล่ามีการอะไรแบบอันนี้ไม่แน่ใจนะครับก็อย่างที่บอกว่าก็เข้าใจนะครับว่าคุณแพทองธารเองเนี่ยเป็นลูกของคุณทักษิณชินวัตรนะครับแน่นอนครับคุณทักษิณชินวัตรเองนะครับก็มีสมบัตินะครับที่ทำธุรกิจนะครับก็ร่ำรวยนะครับในเรื่องของการที่ว่ามีข้อมูลเรื่องของการมีการทุจริตในหน้าที่มีการยึดทรัพย์ด้วยอะไรด้วยก็ว่ากันไปก็ตามนั้นก็ตามที่ข่าวที่เราได้รับทราบกันแต่ว่า